สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการบันทึกรายการต่อนะครับสำหรับการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ลัคนาแรกนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ การพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ อาจารย์ก็อยากจะให้ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองหรือยังไม่ชัวร์นะครับ ว่า เรารู้ลัคนาเราเองถูกต้องหรือยัง หรือเคยใช้แต่วันกับเดือนนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็สามารถสแกนผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ หลังจากแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับ ไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราทราบลัคนาราศีที่แท้จริงของเราแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปเช็คพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับตัวเราเองมากที่สุดนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังการพยากรณ์ของอาจารย์แล้วสนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ ที่ @209ALRZO นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในคลิปของต้นเดือนนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็คือในปีพุทธศักราช2566 เนี่ยจะมีดาวใหญ่ยกย้ายถึง 4 ดวงนะครับ แล้วในเดือนมีนาคมที่อาจารย์กำลังจะทำการพยากรณ์ล่วงหน้า จะมีดาวใหญ่ยกย้ายนะครับถึง 2 ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ก็จะโคจรนะครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ในช่วงวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ ปีพุทธศักราช2569 นะครับ แล้วอีกดวงหนึ่งนะครับ ก็จะโคจรยกย้ายนะครับในวันที่ 8 มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็คือดาวมฤตยูนะครับ จะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ไปยาวๆเลยจนถึง 18 กรกฎาคมนะครับ ปีพุทธศักราช2572 นะครับ จะส่งผลอย่างไรใน 12 ราศีนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ทางช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ รับรองได้คุณได้รู้ข้อมูลก่อนใครนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะอีกไม่นานแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะนำคลิปนะครับ อัพขึ้นไปนะครับ ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในส่วนของท่านที่สนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริง ๆ นะครับ ก็อาจารย์ก็ฝากข้อมูลไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ กลับมาว่ากันนะครับในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานนะครับ ดาวที่เรือนภพกัมมะก็คือดาวจันทร์นะครับ การงานนะครับถ้าเรามองในภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงเวลานี้ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าใครได้ติดตามก็ยังพอทราบอยู่นะครับว่าในมุมนี้เองเนี่ยดาวพฤหัสบดียังอยู่ในเรือนภพอริอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเราคิดว่ามันต้องประสบความสำเร็จต้องดีก็ขอให้อดใจรออีกนิดเดียวนะครับเพราะว่า วันนี้วันที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ยนะครับเป็นการพยากรณ์ของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเดือนหน้าเดือนเมษาดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีเมษนะครับเล็งลัคนาตัวเองแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลใจเย็นอีกนิดนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ยังมีตัวช่วยอีกหลายตัวนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ในเดือนมีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2566จะมีดาวใหญ่นะครับยกย้ายถึง2ดวงดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นะครับยกย้ายจากเรือนภพพันธุนะครับเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับแล้วก็ได้เป็นคู่มิตรใหญ่นั่นหมายความว่าโปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับมีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีคนสนับสนุนคนคอยช่วยเกื้อหนุนนะครับให้ผ่านนะครับ มีผลทำให้การงานณช่วงเวลานี้นะครับจากที่ ไม่ดีพอหลังจากวันที่1มีนาคมนะครับไปนะครับ อย่างน้อยก็อีกประมาณ2ปีครึ่งนะครับจนถึงประมาณวันที่12นะครับกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2569นะครับก็ยังเป็นอะไรที่ดีนะครับมีตัวช่วยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเกี่ยวกับพวกโปรเจกต์นะครับโครงการต่างๆนะครับที่จะเริ่มทำนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ชัดเจนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าพอเสาร์ยกเข้าสู่นะครับในราศีกุม นะครับในเรือนภพปุตตะนะครับของพื้นชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะครับเดือนหน้าดาวพฤหัสบดีก็ยกย้ายมาเล็ง นั่นหมายความว่าโปรเจกต์โครงการหรือสิ่งที่เรากำลังจะทำสิ่งที่เรากำลังจะออกในช่วงเวลานี้มันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะแล้วมันจะดีอย่างไรหรือมันมีมุมอะไรอย่างอื่นมากกว่านี้ติดตามชมนะครับในเดือนเมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าการงานในช่วงเดือนมีนาคม มันก็เป็นช่วงท้ายๆและของดาวพฤหัสบดีที่ยังอยู่ในเรือนภพอริของพื้นดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่อาจารย์มั่นใจนะว่าชาวลัคนาราศีตุลก็ คงไม่มีอะไรแล้วกับช่วงเวลานี้เพราะมันอีกแค่แป๊บเดียวดาวก็จะยกย้ายแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับสู้ลุยให้เต็มที่ยังไงอาจารย์มองว่ามันมีมุมที่ดีมีอะไรที่ดีๆกำลังจะ เข้ามานะครับในชีวิตสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับการงานถือว่ามันมีมุมมีเกณฑ์ที่กำลังจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับการเงินจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะคือดาวอังคารนะครับดาวอังคาร โคจรอยู่ในภพมรณะนะครับได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช2565 นะครับจนถึง 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง 11 วันแรกของเดือนมีนาคมก็การเงินก็อย่างที่รู้กันนะครับก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้แล้วอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วหลายคลิปนะครับว่าอย่างน้อยคุณรู้ก่อนคุณจะได้เตรียมความพร้อมก่อนบริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้ดีอะไรที่ไม่จำเป็นก็เบรกไว้ก่อนช่วงเวลานี้อันนี้ชัดเจนนะครับ และพอหลังจากวันที่ 12 มีนาคมนะครับจนถึง 9 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช2566 ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับของชาวลัคนาราศีตุล เพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าการเงินจะค่อยๆดีการงาน ก็ต้องดีแน่นอนอันนี้ชัดเจนนะครับหรือถ้าบางคนบางท่านนะครับกำลังจะรอว่าจะมีการปรับตำแหน่งไหมหรือมีการขึ้นเงินเดือนไหมก็ถือว่ามันเป็นมุมที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า มันก็บ่งบอกชัดเจนว่าการงานจะค่อยๆดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นตามเพราะฉะนั้นมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิก็คือดาวอังคารนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระนะครับ นั่นหมายความว่าในช่วง ต้นเดือนถึงวันที่ 11 มีนาคมนะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพมรณะนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วว่าโคจรเข้ามาก็จริงนะครับแต่ได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนเพราะฉะนั้นมันมีมุมมีเกณฑ์มีปัญหาก็จริงแต่ผ่านไปได้ไม่ยากครับเพราะคู่มิตรคือพอเราเจอปัญหาประสบปัญหาปุ๊บมันก็จะมีตัวช่วยมาช่วยเราคราวนี้ปัญหาจะมากน้อยอย่างไรหรือจะมีอะไรมาช่วยนะครับในช่วงเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาใครชะตามันนะครับก็ต้องมาผูกดวงวางลัคนาตามวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับ เราจะรู้ว่าข้อมูลนะครับ พื้นดวงชะตาของเราดาวได้ตำแหน่งอะไรบ้างได้เกณฑ์ไหมได้องค์เกณฑ์ไหม หรือตีไวนะปัจจุบันตอนนี้ตกอะไรตกดาวอะไรแล้วดาวตรงนั้นมีตำแหน่งไหมทักษาจรเป็นอะไรทักษะเดิมเป็นอะไรอันนี้ชัดเจนนะครับมันก็ต้องไปดูดีเทลนะครับให้ครบถ้วนนะครับถึงจะเอามาประมวลผลได้นะครับชัดเจนนะครับ และพอหลังจากวันที่ 12 มีนาคมนะครับไปจนถึง 9 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช2566ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ ก็ถือว่าเรื่องคู่ครองรักหุ้นส่วนก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมครับสอดคล้องกับเดือนหน้าครับเดือนเมษายนนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีนะครับจะทำการ ยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีเมษ เรือนภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีตุลด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับในเดือนถัดไปนะครับของชาวลัคนาราศีตุลด้วยนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่อง สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าเจ็บป่วยนะครับเพราะดาวตัวเองโคจรอยู่ในมุมที่อ่อนแอนะครับในช่วง 15 มีนาคมจนถึง 7 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2566 นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีระมัดระวังตัวเองด้วยในช่วงเวลานี้นะครับ ยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลว่าอ้าวแล้วยังมีดาวอีกดวงไม่ใช่เหรออาจารย์ดาวมฤตยูอ่ะจะโคจรจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยก็เป็นเรือนภพมรณะของพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไร นะครับเพราะว่าโคจรเข้าสู่เรือนภพมรณะเนี่ยตั้งแต่ 8 มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2566 ไปจนถึง 18 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช2572 นะครับเพราะว่าประมาณ 7 ปีนะครับถามว่ามุมนี้เนี่ยก็ต้องดูที่ รายละเอียดนะครับของพื้นชะตาใครชะตามันด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าภาพรวมเนี่ย มันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่จะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่คราวนี้ถ้าพูดภาพรวมไปแล้วอาจารย์จะพูดแบบว่าแรงเลยมันก็ไม่ค่อยดีนะเท่าไหร่นะครับในมุมนี้นะครับเพราะว่ามันก็มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะครับ ที่สำคัญก็คือว่ามันต้องไปแมปกับพื้นดวงชะตาเดิมด้วยของแต่ละคนด้วยนะครับของชาวลัคนาราศีตุลด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆปีหน้านี้ ปีพุทธศักราช 2566 ยังไงก็ถือว่า ชาวลัคนาราศีตุลก็มีอะไรดีๆสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็ติดหนึ่งในราศีที่ เข้าเกณฑ์ที่ดีด้วยในปีพุทธศักราช 2566 นะครับตามที่อาจารย์ได้แจ้งไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ออกไปแล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีตุลสู้อย่ายอมแพ้นะครับยังไงมันก็ยังมีมุมที่ดีอะไรไม่ดีเรารู้อย่าตกใจระมัดระวังตัวตั้งสติให้ดีอยู่กับปัจจุบันและเตรียมความพร้อมเดินหน้าลุยให้เต็มที่อะไรจะดีเข้ามาเราเตรียมตั้งรับในสิ่งดีๆอะไรไม่ดีเราเตรียมตั้งรับในการป้องกันนะครับแล้วก็ระมัดระวังตัวเองอันนี้ชัดเจนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับประสบความสำเร็จและก็มีความสุขในช่วงเวลานี้นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ